เป็นอีกดราม่าควันหลงสงกรานต์เมื่อหลายที่จัดงานฉลองสงกรานต์และสาดน้ำกันอย่างสุดมัน รวมถึงร้านอาหารและผับดัง ต่างจ้างนักร้องดังมาขยายความมันและความบันเทิงกันแบบสุดเหวี่ยง แต่ล่าสุดกลับเจอดราม่าขึ้น รอบนี้เกิดขึ้นกับนักร้องและตลกดัง แจ๊สชวนชื่น หรือแจ๊สสปุ๊คนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊ก โดยช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา แจ๊สมีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตที่รูทหกหกย่าน อาร์ ซี เอ แต่สุดท้ายต้องเจอดราม่าขึ้น โดยผู้ใช้ ติ๊กต็อก ไอเดียพารดีโพสต์คลิป ขณะที่แจ๊สกำลังร้องเพลงและเล่นคอนเสิร์ตอยู่บนเวที มีผู้ชมที่อยู่ด้านล่างพยายามฉีดน้ำใส่แจ๊ส แต่แจ๊สพยายามห้ามและขอร้อง เนื่องจากเกรงไมค์ของร้านจะพังและเสียหาย แต่นักร้องดังพยายามพูดและวอนขอไปเท่าไหร่ ผู้ชมก็ยังระดมและพยายามฉีดน้ำใส่แจ๊สเหมือนเดิม ทำให้แจ๊สพูดกลางเวทีว่า ไม่ได้พูดเอาเท่อะไรเลยนะขอให้ฟังก่อน รู้ทุกคนเมาและตัวเองก็เมาเหมือนกัน แต่ถ้าไมค์ของร้านพัง หรือไมค์ดับผมก็เลิกเลยจบ จากนั้นแจ๊สยังพยายามยื่นไมค์ โดยมีผู้ชมยังคงฉีดน้ำเข้าใส่เหมือนเดิม ขณะที่ผู้ชมคอนเสิร์ตส่วนใหญ่ได้โห่ร้อง และแสดงความไม่พอใจผู้ชมบางส่วน ที่นักร้องดังพยายามเตือนอย่าฉีดน้ำใส่ไมค์ของร้านแล้ว แต่ไม่ยอมเชื่อฟังกัน จากนั้นแจ๊สพูดกลางเวทีอีกว่า สงสารร้านนะ ก่อนแจ๊สจะแสดงคอนเสิร์ตอย่างสุดมันต่อไป แต่มีคอมเมนต์บางส่วนในคลิปนี้เข้ามาระบุถึงแจ๊สว่า ดูพี่ตูนไอดอลมึงด้วยแจ๊ส ความคิดเห็นต่อมาระบุว่า ต้องดูคอนเสิร์ตพี่ตูนคนละเรื่องน้องแจ๊ส แต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ได้เข้ามาระบุว่า พี่ตูนไมค์พังสามตัวแต่แจ๊สเรื่องเยอะ ความคิดเห็นต่อมาระบุว่า เฮ้ยผมถามจริงเหอะ สนับสนุนการทำลายข้าวของของคนอื่นจริงๆเหรอ ความคิดเห็นต่อมาระบุว่า งงไล่ให้แจ๊สไปดูพี่ตูนมั้งละบอกว่าพี่ตูนไมค์พังไปสามตัวบ้าง ความคิดเห็นต่อมาระบุว่า แจ๊สก็คือแจ๊สตูนก็ส่วนตูนดิงงจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาระบุว่า สนับสนุนคนที่ทำร้ายข้าวของคนอื่นเฉยสภาพจริงๆนะ
ไม่ได้พูดเอาเท่เหี้ยอะไรนะ ไม่ไม่ไม่ฟังก่อนนะ กูรู้ กูก็เมา มึงก็เมา กูมาทำงาน แล้วแต่นะ แต่ถ้าไม่ร้านมันพังอะ มาดิฮะ เลย ไม่เอาเลย
เดี๋ยวมันจะไม่
เอาเลย
เดี๋ยวมันจะไม่จบโชว์นะอาจารย์
เอาเลย ไม่เอาเลย ไม่ไม่ดับก็เลิกเลย จบแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมีพี่ๆอีกหลายวงนะฮะ
อ่ะ
เออ
อ่ะอยากฉีดไหมอ่ะอยากฉีดใส่ไหมอ่ะ อ่ะฉีดมาเลย โอเค สงสารร้านเขานะ สงสารร้านเขา จริงๆ